สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านทำการเกษตรแบบบ้านๆ ไม่เน้นวิชาการเพียงแต่ทำแล้ว เรากินได้ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีครับ วันนี้ผมจะเพาะเมล็ดพริกนะครับ เป็นพันธุ์ที่ภรรยาผมชอบ นั่นก็คือพริกขี้หนูสวนนะครับ ซึ่งผมจะเพาะในกระถางนะครับ ผมเตรียมดินเอาไว้เพื่อที่จะเพาะแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าผมไม่มีเวลาที่จะรดน้ำเขานะครับไม่มีเวลาที่จะดูแล ผมก็เลยจะทำเป็นระบบน้ำหยดแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับนี่นะครับ ผมมีขวด เป็นขวดอย่างใหญ่เลยนะครับ เป็นขวดน้ำ ซึ่งผมเจาะรูเอาไว้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมเจาะรูเอาไว้ทั้งสี่ด้านนะครับ ขวดนี้ แล้วผมก็มีนี่นะครับ เป็นโฟมนะครับ เป็นโฟม ผมจะตัดสักสี่อัน เพื่อเพราะว่าผมเจาะรูไว้ทั้งสี่รูแล้วนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะตั้งลงไป เกลี่ยดินออกก่อนครับแล้วนี่ก็คือพริกขี้หนูสวนนะครับเป็นเมล็ดพริกขี้หนูสวนพันธุ์ที่ภรรยาผมชอบนะครับ เพราะว่าภรรยาผมเนี่ยชอบส้มตำครับ <laughs> พริกขี้หนูสวนเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยนะครับ เมื่อใส่ส้มตำเข้าไป ผมก็เลยจะมาเพาะนะครับ ผมจะโรยรอบๆเลยนะครับ และผมก็จะโรยดินปลูกข้างหน้านะครับ โรยดินปลูกข้างหน้าเลยนะครับ แล้วผมก็จะเปิดฝานะครับ เติมน้ำลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระถางเพาะเมล็ดพริกขี้หนูสวนแบบประหยัดน้ำนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการดูแล คราวนี้ผมก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับว่าเมล็ดพริกขี้หนูสวนที่ผมเพาะลงไปนะครับ เมื่อมันเป็นต้นกล้าเกิดขึ้นมา มันจะขาดน้ำนะครับ เพราะว่าผมมีระบบน้ำหยดแบบนี้ไว้คอยบริการให้กับเขา แต่อย่าลืมนะครับ ระบบน้ำหยดเนี่ยเวลาเราเปิดฝาน้ำจะไหลเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมน้ำลงไปต้องรีบปิดฝานะครับ แล้วก็กระถางนี้จะต้องเจาะรูด้วยนะครับ ถ้ากระถางไม่เจาะรูน้ำมันจะขังเยอะเกินไป จะทำให้รากของพริกนั้นเน่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆเลยดีกว่า